ตายพี่น้อง แลงมาว่าฝนตก บ่ตากฟืนนะ ฟืนบ่ขนเข้า มาตากให้มันแห้ง ฝนมาตกซ้ำบาดนี้ เอ้า ตกละทางสิเมือเด้ แฮงเติบได้อีเฒ่า ตากฟืนไว้ว่า ปามันแห้งจั่งสิขนเข้ามา มันบ่ทันแห้งปานใด ทางบ้านก็มืดครึ้มเลยเด้อจ้ะ 3 โมงครึ่งละ ฝนมาตกลัดทางสิเมือ ไคแต่ว่าเกี่ยวหญ้าแล้วเนาะ <laughs> ไคแต่ว่าเกี่ยวหญ้าทัน เขาระดังไฟผิงบ่ แห้งเติบเลยบาดนี้ พวกเกี่ยวข้าวสิอยากฮ้ายได้แนวนี้ เขากำลังเกี่ยวข้าวว่าฝนตก กระสอบหญ้าอยู่พู้น สอบหนึ่งก็ไปให้งัว สอบนี้ไปให้ควาย มาตกอีกอยู่ เบิดฟ้าเบิดฝนแล้วเขาว่า พวกเกี่ยวข้าวหั่นติสิอยากฮ้าย เกี่ยวข้าวก็ยังน้ำแห้งละ ยังมาแข่งฝนอีกบัดนี้ แฮงเติบเด้อเฒ่าเด้อ แฮงเติบเด้อผู้ บ่ตากบ่ขนฟืนเฮ็ดมันแดด บ่ตากไว้ก่อนจักมื้อสองมื้อ ห้ำฟืนก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ทุกคนเด้อ ว่าสิเมือบ้านฝนตกอีกแล้ว ฝนตกลัดทางเด้อ บ่ทันเมือส่ำนี้ ฝนมาแล้ว ป้า แฮงบัดแฮงบัดนี้ โอ้ย ฝนถืกกล้องถืกน้ำได้บัดนี้ ป้า กำลังเตรียมผูกงัวผูกควายจะได้ฝนมาก่อน ชวนเฒ่าลุย เฒ่าก็บ่ลุยเฮ้ย พู้น มาอีกแล้ว พู้น พู้น ทั้งลมทั้งฝนบาดนี้ เอา ปลานี่ลงคักนะเฒ่าเนาะ พู้น ฝนมาอีกแล้ว เบิ่งสิขึ้นเทิงเถียงให้เบิ่ง ปลาลมนำได้เฒ่าเอ้ย ผู้ฝนขาเปียกบ่ได้นี่ โอ้ ปลาที่เขาพี่น้องเอ้ย ฝนแฮง ลม ลม พู้น ทั้งฝนทั้งลมบาดนี้ โพดโพ ปาที่โท เปียกแล้วบ่เฒ่าอิหยังก็ดี ผู้ กกบักหุ่งสิงุยบ่จัก พู้น ป้า ความอันนี้แฮง กล้องถืกน้ำอยากมืดแน่ ป้า ที่ทบฝน ตกแฮงแฮงดี ทั้งฝนทั้งลม ป้า พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินหยังดอก ฝนลมแฮง ป้า กำลังว่าสิเตรียมเมือบ้าน ฝนแฮงได้แฮงดี เฮ้ย โธ่ ย่านี่บ้านหัวภูเขามาตึกเป็ด แข่งเมือ โพดโพ โพดโพ ความแฮงพู้น ทั้งฝนทั้งลม พวกเกี่ยวข้าวก็สิอยากฮ้ายเฮ้ยนี่ ทั้งฝนทั้งลมแฮงได้แฮงดี ข้าวล้มเบิดนี่ ผู้ใดข้าวถ่อข้าวสุกนี่ล้มเบิด ตาย มืดเบิดทีบเบิดแดน มืดแท้มืดว่า โอ้ ป้า พี่น้อง มันพามาฮอดพี้ ความมันลมแฮงพู้น พู้น ความมันลมขนาดเถียงซื่อๆ พี้ ฝนมันพาเข้ามาฮอดพี้ ป้า เปียกบ่แห้งจักเทื่อในเถียงนี่ มื้อนี้มันลมแฮงหลาย มันพาเข้ามาเบิดทีบเบิดแดน พู้น เปียกเบิดกลางเถียงพู้น พู้น พื้นอยู่ในเถียงยังเปียกเบิดนี่ ย้อนอยู่พื้นตากไปว่าสิ มันตากแดด โพดโพ ปู๊ พวกเกี่ยวข้าวแต่เขาสิอุก พี่ดึกพี่ดำฝนอันนี้ โพดโพ ผู้ท่าก็ฮ้องฮึมๆ อยู่ กกบักหุ่งมื้ออื่นสิหาแนวค้ำก่อน เครือหลุดไปเด้นี่ นี่ยังแต่หมากคูบ่ได้ใบ กกหั้นใบคูบ่ได้ ยังกกนี่ใบก็สิคูบ่ได้แล้วนี่ โอ้ ไป แฮงได้แฮงดีอันนี้ เปียกเบิด สมศักดิ์มีหม่องอยู่ พู้น พาพอดีสุดลงฮอดพู้น พามาทางนี้ สุดกลางเถียงเลยบาดนี้ เออ เปียกเบิดขี้ฟืนขี้ไฟ แข่งฝนเมือเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ข้าวก็หาบอีกมื้อนี้ มื้อนี้ได้แข่งฝน แต่ว่า นี่สะพอเมาแล้วนะนี่ แต่ว่าข้าวขาวนี่เขาบ่มักปานใดเขา ข้าวเหมาได้เด้นี่ อยากข้าวเหมาอยู่ดอก หัดผู้เดียวเฮ้ย อยู่ผู้เดียวมันเฮ็ดยากติ เฮ็ดบ่ ตำใส่ขาส่งเขา ตำอันนี้เคาะใส่ขาส่งทุบเอานะ พอทำท่าอยากนี่ ไป ข้าวเขาล้มเบิดเฒ่า เห็นบ่นี่ ข้าวล้ม มื้อเช้าบ่ทันล้ม แม่มันต้องส่งแซม เสียงฟ้าฮ้อง ฝนตก ฟ้าฮ้องสั่งบ่ สมศักดิ์แล่นก่อนนะ ข้าวเขาได้งามอีหลี นี่เขาก็กองใส่คะน้าไว้เนาะเฒ่า ตัวอันนี้ ตัวสุกก็มีได้อหั่นเฒ่าเนาะ ของเจ้าฮะ ตัวฮักกะถอกก็มี ตัวม่านก็มี สงสัยเขาปนเบิดทุกอย่าง เอาหน้าเดา
เขายังมาใส่ แบบไม่ดีกับขี้ร้ายซะ แล้วก็เพื่อกูมาขอเสียงขนมขางกับคุณจ้ะ โอ้ แต่เพื่อมาจ่อยนี่ก็มาเกี่ยวนำมันอยู่ บ่ได้เว้าเกี่ยวนำมันให้มันกัด
มาอันนี้เขาว่าน้ำมันเถิง น้ำบ่เถิงบ่ตัวนี้
เถิงก็บ่ได้ปานใด
เถิงอยู่ บ่ได้
งัวมันเจาะอยู่นี่
งัวเรามันก็บ่กินบ่ เราคือบ่เอาให้กิน แล้วถ้าผูกใส่เอา
คันว่ามันให้ก็สิเกี่ยวเอาเนาะ แล้วสิทำปันกันมันยังก็เฟืองจักสอบสองสอบเปาะไปให้ถึงจนนี้ แล้วมาเกี่ยวไม่ได้ก็สิเกี่ยว เขายันเขาว่า โอ้ย มันบ่ได้ ยันว่า มันก็สิแยะอยู่ อาจสิหกนะ
ของเรามันก็ท่วมหนักน้ำ ท่วมพอดีเพียงต่อเฟืองนั่นแหละ แถวนี้ยังท่วมเบิดพุ้น
เทวดาเอ้ย สิพาเที่ยวมา ความลูกความหลานเมื่อ ก็ขึ้นไปเมื่อลงมาใหม่
<laughs> ฝนตกว่าเทวดาเหี่ยวเท่าแล้ววะ <laughs> มีปลาบืนให้ปลามันเบิดอ่ะ ดงเบิดอ่ะ ในไหนาติ ปลาขาวโตแค่ใหญ่ น้ำมันท่วมไปวัด สิหลาย ตั้งจอกเมือบ้านพี่น้อง เฒ่าแล้วบ่เอากุบซ้ำ แม่มาเลยเฒ่า เอาบ่กุบนี่ แน่ เอา ปลดเอา
เอา แต่ว่าจะทำเสียเกิน
เอา เออ อันนี้ เฒ่าเอากุบให้เฒ่าได้ <laughs> มันแห้งมากเลยเด้ มื้อนี้ได้แข่งฝนเมือ แข่งฝนเมืออีหลี
ฝนตกจะเอาขึ้นดงเด้
<laughs> เฒ่าย่านแต่เอาขึ้นดง เห็นฝนตกมื้อนี้หากะตก เขาแต่เอาลงมาแต่น้ำท่วมหากะตกมื้อนี้ล่ะ เนาะเฒ่า ถ้าตกมื้อใด เออ ถ้าตกมื้อเฮาเอาลงมาหั่นไคมันสิล้างขี้ตม หญ้าฮะ มันมีขี้ตม พอได้ล้างขี้ตมมื้อนี้ สี่ห้ามื้อแล้วบ่ทันได้ตก หากะสิตก ขี้ตมมันก็แห้งนะ ใบมันล่ะ มันก็โอบ มันก็แห้งเบิดล่ะ หากะตกลงมา ฮอดโป่งแล้วเด้นี่ สิให้เบิ่งทางโป่ง เป็นขุมบ่ได้บ่อนท่อนี่ก็ดี น้ำมันก็เริ่มบกเลย น้ำห้วยฮะ หั่นเด้ น้ำห้วยเริ่มบกแล้ว มันเป็นขุม มันโยดไปเบิดนี่ ตัวนี้ก็ขุมสองสามขุมนี่เด้ นี่ขุมเลิกเติบนี่ นี่มันเป็นขุมเป็นฮ่อง หม่องนี่สองฮ่อง คันมีอีก คันใส่ท่อจักสามท่อนี่พอดี ทางมันสิบ่โยด อุ้ย เฒ่า เฒ่า <laughs> หาบเฒ่าหลุด <laughs> ข่อยถ่ายคลิปเสยเฒ่า ข่อยถ่ายทันเห็นตอนมันหลุดเสย <laughs> ตอกมันหลุดน่ะติ เออ เอาใส่น่ะมันซะ ใส่กระสอบตัวมันขาดซะ เฒ่าละหาบสวนถ่านเนาะ <laughs> มาอยากเปียกแห้งตกน้ำซะเนาะเฒ่า หาบสวนถ่านนะเมื่อหลัง ปกติพื้นมื้อนี้ว่าสิให้เพิ่นตากแดด ถ้าว่าฝนตกซ้ำพื้นบ่อยากแห้ง เอาออกจากฮ่มฝนหักกะละ มาถืกฝนซ้ำ โอ้ น้ำมันไหลลงมา สมศักดิ์มามื้อนี้เพิ่นฝนห้ำ มื้อวานเพิ่นบ่มานำข่อย แต่สมศักดิ์ มา มา สมมา ถือกระสอบมา มื้ออื่นมาขอเฟืองเราอีก มื้อเช้านี่ถือมาสอบเดียว ให้เฒ่าหาบซ้ำ มื้ออื่นนี่ถือไม้คานนำ สอบนำ ຄັນຜູ້ໃດກ່ຽວຍາມມື້ແລງ ຕອນຊິປຽກເບິດເນາະ. ທີ່ເຂົ້າລາວງາມເປັນໂງນເປັນກ້ອນຢູ່ ແຕ່ເຮົາກ່ຽວນີ້ເດ້ ເຮົາກ່ຽວວານນີ້ <laughs> ຄວາມງາມເຂົ້າລາວບໍ່ໃຫ້ວ່າເລີຍ ງາມແນ່ງາມດີ ເປັນກ້ອນເປັນໂງນຢູ່. ມີແຕ່ຂອງລາວນີ້ຖ້າເບິດບາດເນາະເຖົ້າເນາະ ເບິດບາດນີ້ມີຂອງລາວເອງລະງາມ ໄດ້ເຂົ້າກະໝູນ. ລາວເຮັດຫົວປີ ເຮັດເບິ່ງ ຮັກສາເຮັດທັນ ກໍງາມ ແຕ່ບໍ່ດົມໄດ້ ບ່ອນດົມກໍດົມໄດ້ນີ້ ມັນໄດ້ດົມເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັດ. ອຸ້ຍ ສັດງາມເຂົາລະ. ລາວຊິສານຳໝ່ອງມັນດົບນີ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ເຈົ້າເຂົາເອົາເຟືອງມາປາຂ້ອຍ.
ເຂົາກໍເອົາແປ້ນມາເດ້.
ເຂົາເອົາແປ້ນໝົດແຫຼະ.
ໂອ້ ເຂົາຕັດເອົາ
ຢູ່ຖຽງນີ້ວ່າຊັ້ນ ເรีຍກວ່າຢູ່ວ່າດື້ບໍ່ດື້.
ມື້ອື່ນຊິຂໍອີກແລ້ວ ມື້ອື່ນນີ້ ເຂົາມາຕັດເອົາຕໍ່ເຟືອງເນາະ.
ຕັດເອົາໂລດ ບໍ່ທັນໄດ້ຢູ່
ແລ້ວວ່າ ເອີ ແລ້ວວ່າ ນີ້ລາວກໍກ່ຽວບໍ່ໄດ້ ລາວກ່ຽວແຕ່ໝ່ອງດົບເນາະ. ອື່ນເຮົາກໍກ່ຽວອີກ ໃຫ້ໂຕນີ້ເຖົ້າ ໃຫ້ໂຕເຮົາກ່ຽວມື້ເຊົ້ານີ້.
ໂອ້
ເຟືອງໃໝ່ມັນກໍຢາກຢູ່. ຍ່າງມາຮອດແຖວໂຮງຮຽນນະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຮອດແຖວໂຮງຮຽນ ທາງຍັງຕົກຢູ່ ທາງເບື້ອງຕົກຢູ່. ເຈີກັນຢູ່ເຮືອນເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິປີ້ງກ້ວຍອີກ. ມື້ເຊົ້ານີ້ປີ້ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຄືຈັ່ງແຊບໆ ຢາກກິນປີ້ງກ້ວຍ ຊິປີ້ງກ້ວຍອີກກ່ອນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ປີ້ງສີ່ຫ້າໜ່ວຍ ຄິດຢາກອີກ ຊິປີ້ງອີກກ່ອນ ແກະໝາກກ້ວຍກ່ອນ ຊິປີ້ງ ປີ້ງພີ່ນ້ອງ. ມື້ເຊົ້າກໍປີ້ງຢູ່ ໃຫ້ນ້ອງນິວໄປໂຮງຮຽນແດ່ ໄປມາໜ້າແດ່ ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນທັນອີ່ມ ມັນບໍ່ສະໃຈໃນການຢາກ ກໍເລີຍວ່າປີ້ງອີກຊະ ມັນ 2 4 6 8 10 ໜ່ວຍ ແຕ່ວ່າຊິປີ້ງເບິດຫວີໜຶ່ງຫັ້ນນະ ຄ່ອຍປີ້ງໄປ ໄຟອ່ອນໆ ມັນຈັ່ງຊິແຊບ. ພວກເມື່ອຍໆ ຫິວໆ ນີ້ຢາກ.
ป้าพี่น้องนั่งปิ้นดังใส่ทางนี้เกือบไหม้ ใกล้สิได้กินแล้ว มาตอนนั่งปิ้นดังใส่ทางนี้เอ้ยสีแต่ว่าสีงามอยู่เด้อนี่บ่ทันได้ไหม้ปานใด มาเด้อมาเด้อไผอยากเด้อ ปิ้งกล้วยตอนค่ำๆ เอา
สวัสดีลุง
สวัสดีป้าลุง น้องอ้นสิเมือนี่พี่น้องกำลังว่าเฮ็ดกินแม่เพิ่นโทรมาว่าไปส่งน้องอ้นแน่ๆอยู่ทางท่าเพิ่นเอากระปุ้นมาส่งเด้อเอาน้องอ้นเมือ ไปย่าง บอกเขาเลยเขาไปบอกเขาล่ะว่าเขาสิขาบ บักดัดมันแล่นเลย
เอาเหยียบแก่เนี่ย
เดี๋ยวแกแม่สิถือมา
แต่เกิด
เออไปย่าง
นี่ออกไปนี่
นี่ย่างไปเดี๋ยวจังบ่ไกล
เอาเกิดนี่
เกิดใครอ่ะ
อันนี้เกิด
ต้องที่ใครอยู่นี่บ่
เออไป ส่งน้องอ้นพี่น้อง
เอา
เออเอาน้องมานำแน่ อันนี้ว่ามันเหมือดพอดีเหมือด 6 โมงมันเหมือดยังไหม
อยู่ใส่
อันนี้วันนี้มาซ้ำ
เพื่อนไปยังมือเพื่อนจะบอกบ่ เพื่อนยังมือเพื่อนจะบอกบ่
เอ้ยไอ้นี่ว่าอยากเพิ่มมาแม่ปอกบ่เพิ่นว่า
นิ้วกูจะมือ
เมื่อก็เตรียมของย่านพ่อบ่ได้กินเอามือให้พ่อเพิ่นว่า
มันไม่ยาก
ฮักพ่อหรือฮักแม่
ฮักพ่อก็แม่ป้อง
ฮักพ่อสอง
เออ
ป้าฮัก
คน
ฮักสองคนฮักพ่อกับแม่ ทำมาเก่งเขาเลย ฮักสองคนฮักกับพ่อกับแม่ อุ้ยดีใจแม่มาเอา ดีใจ ย่างย่างนี่แม่ปอกคือผัด
มันสิไพ่บ่ไอ้บอกสิเปียบ่
ไปพี่น้อง มาแต่ส่งน้องอ้นเลยพี่น้องเอ้ย ผมเมื่อไปส่งน้องอ้นแม่มาเอา ก็เลยมาเฮ็ดกินซะบัดนี้
มื้ออื่นเพิ่นว่าเอาเฮ็ดได้นะ
อื่นมาอีกบ่นี่
นะมื้อก็วันอาทิตย์แต่มื้ออื่นก็วันเสาร์
อ้นดีใจเห็นแม่เนี่ยมื้อ
โอ้ยมันเห็นแบบนี้
อยากมื้อเอาอ้นก็ได้ ไปขัวใส่ผักธรรมดาขัวบ่ได้ใส่พริกเนี่ย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวปุ้นแน่
เลิก
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อกล่องมั่วมาจาก กินข้าวกินกระปุกน้ำ มั่วบ่จักสิว่าแล้วเพิ่น กินกระปุกแล้วเขาก็จะ
งัวบ่หำ
โอ้
ที่หามานั่งแกะกู
กินบ่แม่
ไปกินแล้ว
แต่กินข้าวมันสิบ่อยาก ป้า ก่อนเลือดได้กับมัน
อีบ้านยังหยาอยู่บ่
มันอยากอยู่ เจ็บบ่ มื้อเช้าไปหามันขึ้นที่จังหวัดมันอยากบ่เจ็บบ่จ้ะ
เอ๊ะ มื้อนี้อยาก มื้อนี้อยาก มื้อนี้
แต่ว่ามันเจ็บจังอยากใหม่
เจ็บนะ ใช่
เขาไม่ได้ยากหรอก
เมื่อคืนนี้ไปเบิ่งมาเช้าบ่ มาเช้าอีก
ไปไสเหรอ
ไปเบิ่งเพิ่นบ่อยากมาก็ไปเบิ่ง ลาวบ่อยากแซ่บเด้อลาวว่า มันเฮ็ดข้าว
ไปไสนี่
ไปเบิ่งนะ แล้วมันทันเซาอยาก มันอยากอยู่
แซ่บบ่กินอยู่
แซ่บ
ย่างขึ้นมาเช้าแล้ว
อยากทานเตาหมดตัวเบิด มันสั่นอยู่ค่ะ เห็นแต่ว่ามันสั่นนะคะ
บ่เห็นเนาะทางนั้นเนาะ
ตักแบบมันขามันสั่น มา มันสิเป็นทางลงอ่ะ มันสิเป็นหน้าแตกเขิน ทางกลางหน้าแตกเขิน มันสิเป็นดุมเนาะ ก็แม่นเหรอ แล้วมืดลงแผล ก็เลยมีข้าวบางคนเยอะแค่ ถ้าแบบลูกค้าบ่ไปเบิดทุกคน พวกไปเรียกน้ำไปอยู่คือหอซื้อปูปลากะมา
เจ้าขี่เรือไปคือจังนั้นกูบอกบ่ได้ไป
นี่กูบอกไป เออ
มันยังมา มันยังเอาไว้ที่ผม
ผมนี่มันยาวไว้ ยาวไว้ ยาวไว้ ต้องเดินจักสามใช่ป่ะเนี่ย
มันได้ตรงเดินมันจะแนวสะอาดมันอยู่ใส่หัวใจมันมาอ่านจะมันเอาอะไรสะอาด
มากูได้สะอาดเลย
มันจะกินมันได้หน่อย
พอเขาเลยไหม
เบิ่งเอาให้แม่ตั้งครึ่งนี่ห้ามขาสวยทั้งปุ้ยนะ
เอาไปมา
เอามาได้ผุดอ่ะ
ได้ไปบ่ ความอยากมื้อนี้ว่าสิซื้อข้าวปุ้นแห้งนะคะ มาตำ พอดีเอื้อปอกเฮ็ดมาให้กินก่อน ไปซื้อข้าวปุ้นแห้งมาตำกับดอกงิ้วอีก
มันใส
เราเห็ดขาวแล้ว
นี่นะหำนี่
แม่ก็ได้แม่กินบ้าง มันเยอะไก่มันอยากคุณ ลืมหมดถั่วทำกะปิก็ไม่
อืม
ไม่เปล่า
ฮะ
กะปิยังตัดมันกินกับถั่ว
อืมอืมเยอะถูกปะ
ปอดมาปดมาเขียวเนื้อเขานี่ เขาซุกกับปอดมาปดกับไข่ก็ได้กินน้ำมัน
และเดี๋ยวนั้นหนึ่งมาเขาก็เลยหิวเฮ้ย ถือปลาไปตัวเดียวแต่เสาทั้งเพลงทั้งเสา
เดี๋ยวแม่
เออมันจะถั่วใหญ่เลย ถั่วมันอยากเสา นักกระหัวมันเป็นนะ
เป็นของพ่อในเสียง ถั่วเหงาอ่ะ
ถั่วสัน ถั่วปี ลืมมีกะปินะครับคุยกะปิ มันจางกินกะปิพอดีเนี่ย ชนกับพูดกับมาคุยกับปีกับผัก พอดี แบบว่ามันจาง
แบบเนาะ
เนาะหำ อุ่นก็เมื่อ อันก็อยูเนาะแต่อันก็ว่าไข่ แม่แล้วเราก็ไข่มัน อยู่เพื่อนผู้เดียวไข่ก็บ่เศร้าที่เฮ้ยกินยาปลาร้าซื่อๆ แม่ก็บ่อยู่
ขายขึ้นเนี่ยเพียงแค่นี้เด้อ
บอกดีๆ จะได้จบคลิปเลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจุ๊บคือเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแบบนี้เข้ามาจอยเลย บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง